ยังไม่อยากลงเลยอ่ะ
ฮะ
ยังไม่อยากลงเลย
เออทำไมถึงไม่อยากลง
ขี่รถเยอะ
โอ้มันมันแดดร้อนอยู่นะ เออมันแจ๋วบ่ได้ขี่ข้างหลังมันแจ๋วบ่
เจ๋วเจ๋ว
โอ้ <laughs> ทำไมไม่
อยากนั่งข้างหลังตลอดเลย
โอ้ยนั่งทางหลังไม่ได้ฝุ่นเยอะๆอ่าเดี๋ยวก็ ทั้งฝุ่นทั้งอะไรเดี๋ยว เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ตากแดดด้วย
นั่ง นั่งข้างหน้าไม่ได้เพราะว่าเห็นลุงปืนนั่งหนูก็ไม่อยากนั่งข้างหลังตรงนี้ด้วย
โอ้นี่ไงมัน มันเป็นห้องอยู่นะนี่
ไม่อยากนั่งข้างหลังตรงนี้ด้วยหนูก็เลยออกมานั่ง
ฮะ โอ้นั่งข้างหลังตรงนี้ก็เย็นอยู่แอร์พ่อเย็นอยู่ อ่าถ้านั่งถ้านั่งหลังสุดท้ายแบบนี้มันก็ยิ่งแดดร้อน
พ่อ
ฮะ มันร้อน มันอะไรนะ อ่าปิดเสียงก่อนปึ๊บ
เข้าบ้านแล้ว
อ่า อ่าเข้าบ้านเข้าบ้านไป แล้วก็เข้าบ้านเลย
เท้าติด
อืม อืม น้องตองบอกว่าขี่ด้านหลังเย็นสบาย
แค่เดียว
เย็นสบายที่ไหนแดดร้อน
เย็นทอย
อ๋อตอนตอนรถวิ่งมันก็เย็นอยู่
ฮะ
เออมามากระเป๋า ลงได้ไหม
ได้
เออเดี๋ยวตกเดี๋ยวมาเอามาเอากระเป๋า กระเป๋ามา เออ เออ เอากุญแจ
กุญแจบ้าน
กุญแจบ้านอยู่ไหนเนาะ
อยู่ไหน
นะครับแล้วก็น้องตองมาจากโรงเรียนก็ซักเสื้อผ้านะครับสี แต่ว่าตู้เสื้อผ้าไม่รู้เป็นอะไรครับสี มันยังไม่ทำงานเลยนะครับ ตัวนี้ก็น้องตองก็ รอดูอยู่ เดี๋ยวกดเบิ้งไม่เห็นนะก็ก็ปิดตับไม่ยำมันอันนั้น ถ้าปิดฝามันแน่นแล้วบ่
ไม่รู้
เฮ้ยจะไปงัดเอาได้เฮ้ยตอนเฮาเปิดอยู่
ไม่ได้เปิด
เดี๋ยว ยังไม่ได้เปิด
อันนี้ผ้าอะไร
หืม
เครื่องนอน
ผ้านุ่ม มันก็ใช้ได้อยู่นะเพราะว่ามัน
เนี่ยเครื่องนอนใช่ไหมแล้วต้อง
เอออันนั้นเราไม่ต้องเอาใส่เครื่องนอน ไหน ไหนเครื่องนอน
อันนี้มันเป็นผ้าเอาไว้นอนไง ไม่ใช่ผ้าหลายชิ้น
มันหลายสีเอาตัวนี้ก่อนเติมเดี๋ยวพอกดลง
ไม่ใช่ มันไม่หมุน เราต้องเอาผ้าเครื่องเครื่องนอน
น่ะเห็นไหม
อ้าว
เห็นไหมเพราะว่าเรากดไม่แรงเราแค่กดแท็บแบบนี้มันเราต้องกดเน้นเติบ เพราะว่าไฟมันยังไม่
นี่ก็
ทำงาน เปิดหรือยัง
เปิดแล้ว ไม่เปิดมันก็จะทำไม่ได้ เย่ทำได้แล้วกว่าจะทำได้
นะครับนี่ก็ ของลุงหวังก็ ซักเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตากอยู่นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ มันก็ตากอยู่
เสียงดังจัง
ทีนี้ก็น้องตองก็ซัก เสื้อผ้าของน้องตอง มาแล้วก็เอาเลยครับ เอฟ ซี กินนมอีกแล้ว อ่าดีดีดี กินเลย อ่า <coughs> มา วันนี้น้องตองก็เริ่มจะ กินนู่นกินนี่เยอะแล้วนะครับซี เดี๋ยวกินนู่นกินนี่แล้วก็ข้าวก็กินด้วยนะตอนแรงเนี่ย
ไปกินที่ครัว
ถ้ากินที่ครัวกลางเดี๋ยวพ่อก็ไม่ได้ทำที่นี่แหละ พ่อก็จะให้น้องตองไปกินที่ครัวกลางแล้วนะ อ่า <coughs> เอาจนกว่าน้องตองจะบอกว่าเอาไปทำกับข้าวให้เน่ที่บ้าน
อืม
นะ พอจนกว่าน้องเพราะว่าทำแล้วน้องตองไม่กินพ่อก็แช่ไว้ในตู้ ของกินก็แข็งหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะเอามาอุ่นกินเดี๋ยวพ่อก็กินที่บ้าน น้องตองก็กินที่นู่น หืมอะไร
อืมอืมอืม
เออ มาส้มนะ กินเลยมาส้มนะ ไม่อยากบ่ ไม่อยากก็เอามาให้พ่อกินบ้างเนาะ เดี๋ยวพ่อกิน เออเปิดดีๆนะ น้องตองก็เฝ้าเครื่องซักผ้าอยู่นะครับสิ น้องตอง นี่ก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนครับเพราะว่า วันนี้ไปรับน้องตองช้าหน่อย เพราะว่า
เพราะว่ารถอุบัติเหตุ
<laughs> โอ้ยพ่อเกือบ พ่อก็หมด พ่อกับหมดฟื้นนะ ตาตั้งเอออย่าเบรกอย่าเบรก โอ้ยพ่อบอกว่าพ่อไม่ได้เออผมไม่ได้เบรก เออ มันลากล้อเองว่ะผมไม่ได้เบรก ไม่ได้เบรกทำไมมันลากล้อไม่รู้
ชิกชักชิกชักชิกชัก
เออดีนะที่มันตรงนะน้องตอง โอ้ถ้ามัน
ถ้ามันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย
โอ้ถ้ามันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดีอีกอย่างหนึ่งก็รถไม่มี ไม่มีรถไม่สวนมา
เออดีแล้ว
โอ้ ช่างเขาลืมใส่สลักให้แน่นอน โอ้ ไม่ไหวนะแบบนี้ช่าง ช่างวางยาใส่เรา
พ่อไปหาช่างยัง
ช่างเนี่ยแต่ว่าเขาซ่อมดีแต่ว่า เขาก็อาจจะลืมเพราะว่ามัน หลายอย่างเพราะว่าเขารีบเร่งให้เขาบอกว่าเขารีบให้
เออ โอเคงั้นหนูไปรอ
อืม อืม โอ้โหกินน้ำหวานต้องกิน นมละหมดหรือยัง
หมดแล้ว
โอ้โห น้ำหวานนะพอแล้ว
เนี่ย
น้ำหวานนะไม่กินเยอะ กินผลไม้ แอปเปิลก็มีอ่ะ มาปอกแล้วก็มะอะไรนะ เขาเรียกว่ามะอะไร
มะสตรอเบอรี่
นี่ก็ให้น้องตอง <coughs> ซักเสื้อผ้าอยู่นะครับสิ เดี๋ยวลุงแหวก็ตากเสื้อผ้าอีกก่อน
เดี๋ยวหนูจะไปรอที่ห้องหนูนะ
เดี๋ยวเราที่ห้องนะ
บ๊ายบายเดี๋ยวมาดูหนูซักเสื้อผ้าอีกอันหนึ่งนะคะ
เอออ่าไป อย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะ
ช่วยกันยกหน่อยนะผ้า
นะ อย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะเข้าไปแล้ว
ช่วยกันยก
โอ้ข้าวก็สุกแล้วนะครับซี นะครับจะได้เกี่ยวแล้วครับซี ข้าวสุกแล้วนะครับอีกวันสองวันนี่แหละ เอฟ ซี เออน้ำก็ยังไม่แห้งเท่าไหร่นะยังเป็นตมอยู่ นะครับ ครับนี่ก็ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ นะครับรอดูน้องตองมาซักเสื้อผ้าต่อครับ เอฟ ซี